สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Castle Crashers กันเป็น part ที่ 8 แล้วนะครับ โอเค เริ่มมาแล้วก็ลองมาซื้อของกันก่อนเลย เมื่อกี้ซื้อแซนด์วิชไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ใช่ไหม เราซื้อระเบิดเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ 5 ลูกก็พอแล้วล่ะ ส่วนนี้คืออาวุธใหม่ครับ แหม แรงมาก งั้นเราก็จัดเลยครับ โอเค นี่ครับ เราได้อาวุธใหม่มาแล้วครับ ไปกันเลย ครั้งที่แล้วเราได้แผนที่นะครับ จาก ที่เราไปเล่นแข่งกีฬากับพวกนั้นนะครับ ที่อยู่ในทะเลทราย นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องขึ้นข้างบน ไปกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูซิ โอ้ มีคนถูกแช่นะครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้ ได้ตังค์5 บาท อันนี้อะไรไปได้ไหม มันเป็นเหมือนวัดเลยครับ ไปไม่ได้อ่ะ แล้วไปยังไงต่อเนี่ย อ๋อ มีทางไปต่อนะครับ โอเค งั้นเราไปทางนี้ต่อเลย เหมือนตรงนั้นยังปิดไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ดูดิครับ หน้ายุบแล้ว ทำอย่างเงี้ย หน้ายุบแล้ว เฮ้ย ชาวบ้านมาแอบดูอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ย นี่ออกมาช่วยกันสู้ ไม่คิดจะช่วยเพื่อนเองก่อนเหรอ เรียบร้อย ตั้ง นี่ แล้วมันเอาเบ็ดตกปลามาช่วยตี บ้านใครเอ่ย อุ้ยนี่สุสานนี่หว่า โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในสุสานนะครับ มีโครงกระดูกออกมาเต็มเลย เราก็จัดการมันให้หมด เราต้องปกป้องชาวบ้านก่อนนะครับ ตายยากเหลือเกิน เฮ้ย ป้ายหลุมศพมันอย่างนี้ได้ด้วยวะ เอา มันได้ของอะ แต่ว่ามันมีศัตรูออกมาด้วยนะ <laughs> นี่ไง เพื่อการไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปเลยดีกว่า ไปเลยนะครับ ข้างหน้ามีอะไร โอเค พ้นจากเขตสุสาน มาสุสานอีก เจอจอมเวทแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เสกอีกแล้ว ชาวบ้านหายไปแล้วครับ เสกกระดูกอีกแล้ว <laughs> นั่นล็อก โอ้โห มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ สงสัยต้องใช้ ไอ้นี่ แซนด์วิช แซนด์วิช กดสิวะ ตัวใหญ่แล้ว สู้ได้ นี่ โอ้โห พอเหอะ โอ้โห ตาย ไอ้พวกกระดูก ตีให้หมด ฟาดฟาด อืดเหรออืดจังเลยอืดจังเลยอืด เฮ้ย โดนเวียงเดี๋ยวเก็บเพชรก่อนเก็บเพชรก่อน มันเงินทั้งนั้น เรียบร้อยครับตาย ไปโอ้ยสองตัวนี้ ตัวอะไรวะเนี่ย โดนชาวบ้านโดนฆ่าตายแล้วครับ น่าสงสารจริงๆเลย ดันหนีมาก่อน ไอตัวขโมยเงิน เขียวๆนี่คือตัวอะไรเอ่ย ไม่รู้นะครับ เหมือนจะอยู่ที่หมู่บ้านอะไรละเอ้า อ๋อเป็นหมู่บ้านของพวกนี้ใช่ไหม ไอสัญลักษณ์ตรงหัวมันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สัญลักษณ์ที่บ้านก็เป็นอย่างนี้ หมู่บ้านของไอ้พวกสามเหลี่ยม ดาบมันเท่มากนะครับ <laughs> เรียบร้อยตายแล้ว เฮ้ยอะไรอะ มีการแอบอยู่บนต้นไม้ โอ้ย หมู่บ้านสามเหลี่ยม ไป ปั๊บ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  หวด ตายซะ ตายซะเถอะ อย่าอึดมากเลย โอเคแล้ว ตีกบตีกบตีกบ เฮ้ยคุณนะเนี่ย โอ้โหนี่ ไอตัวนี้นะครับ คุ้นมากเลย <laughs> เคยเป็นบอส มินิบอสตีตีตี ตอนนี้แกอ่อนไปแล้วเรียบร้อยตาย นี่ครับเราฆ่าอย่างเดียวฆ่าไม่เลี้ยง ตอนนี้ได้อาวุธใหม่มาแรงมากเลยครับ พวกนี้แบบ ไม่ค่อยโอ้โหตีหัวหลุดเลยกระบอง <laughs> ทำลายกล่องเก็บเลือดแล้วครับ เหมือนจะเข้าป่าอีกแล้ว อุ้ยยังไม่จบนะครับ นี่อ้าวมีชาวบ้านออกมาช่วยนะครับ โอ้โห หรือว่าพวกนี้มันเป็นพวกพืช เมื่อกี้มีการใช้เถาวัลย์นี่เวียง ใช้เถาวัลย์เหรอ เรียบร้อยหัวหลุด ห้องส้วมมันเนี่ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ โอ้โหชาวบ้านตัวเบลเลอร์เลย <laughs> อ้าวแล้วตอนนี้เรา ได้หอยทากมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วครับ เราต้องช่วยชาวบ้านจัดการไอ้พวกเขียวๆกินเลือดก่อน ตัวใหญ่นี่ก็แบบ บูหนักมากครับ ตีครับตีหน้าแตกตีหน้าสั่น ตายตายนี่ลากไปกิน วิ่งต่อวิ่งต่อนี่เราได้ตัวใหญ่เป็นเพื่อนละ ตอนนี้เราไม่หวั่นครับ ลอยลอย ตีตีจมดินจมดิน หวด เราจะช่วยนายเอง โอ้ยโอ้ยกระทืบเลยกระทืบหมาหมู่มากตอนนี้ เฮ้อเรียบร้อยแล้ว ดูซิข้างหน้ามีอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เป็นทุ่งดอกบัวเลยเนี่ย <laughs> ไปดีกว่าอ๋อข้าวโพดนึกว่าดอกบัวโอ้โหบอลข้าวโพด แกเจ๋งเหรอฮะตีโอ้โหเป็นป๊อปคอร์นแล้วครับ อร่อยแน่เลยกินได้ไหม <laughs> อร่อยครับอร่อยโอ้โหเพิ่มเลือดให้เราไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โผล่มาแล้วไอ้ข้าวโพด เก็บให้หมดเก็บให้หมด เฮ้ยโอ้ยทำไมชาวบ้านมันยืนนิ่งวะ โอ้โห ช่วยกันหน่อยสิ โอ้ย เดี๋ยวเราลองใช้เป็นตัว ใหญ่ดีไหมครับ โอเคครับเป็นตัวใหญ่แล้ว รัวรัว รัวครับรัวรัว อย่าเพิ่งหมดฤทธิ์อย่าเพิ่งหมดฤทธิ์ เฮ้ย อ๋อกลับไปเป็นตัวเล็กแล้วครับ โอ้โห รู้สึกว่าเลือดจะเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรหรอก มีเลือดให้เราด้วย โอ้โหโหท่านี้โหดอยู่ เก็บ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  โผล่ขึ้นมาตีตีตี รู้สึกมัน เหลือเม็ด <laughs> เหลือเม็ดไม่เท่าไหร่แล้วครับจะตายแล้ว เอาสิ โอ้ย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  โผล่ขึ้นมาจะตีให้หลุดหมดเลย หมดหมดหมด หมดสักที ไอ้นี่ปะโหทะลุเลยนะอ๋อเกียร์เหรอเกียร์เหรอ โอ้ย โอ้โหไอ้ รำคาญแล้ว โอ้ยตายทีโอ้โหป๊อปคอร์นรัวๆครับ รับรองว่าเลือดกระฉูดเอาอะไรอ่ะ เฮ้ยให้เก็บก่อนสิ แม่ เอาอะไรอ่ะอุ้ย อ๋อเป็นแต่นะครับ เราได้แต่แล้วครับ โอเคจบด่านนี้ลงไปแล้ว โอ้ค่อนข้างรวดเร็วเลยครับXP รัวๆ ไหนดูสิ นี่ Arena Unlock ครับ อัพไอ้นี่แล้วกัน Defense ก็จบไปแล้วครับกับ part 8นะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ
งาทิ่มหลังแล้วงาทิ่มหลังแล้ว อย่าโหชิดไปเปล่าชิดไปเปล่าเราไม่ได้